บทที่สิบแปดนามัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวมเมสุตังเอกังสปพยังพคกวะสาวริยังอวิหารติเชตวะเนอนาตาบินติกาสาอาราเมตาตะโกพคกวะภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปัตันเตติเตภิกุพักวะโตปัจจโสสุงพคกวะเอตัโวจะเมตายาภิกขเวเจโตมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภวิกตายายานิกตายาวัตุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมาราตายาเอกาทสศานิสังสาปติกลางฆาตเมเอกาทสาสุขังสุวติสุขังปติ โกชะตินางปะปังกังสุปินังปัสติมนุสานังปิโยโหติสมนุสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอักิวานวิสังวาจัตถังวากรรมติตวตังจิตตังสมะทิยติโมคควันโนอภิสปสีทติยสัมมุโหกาลังกะโลติอุตตลิงอปปติวิชันโตภาหมรุโกภะโหติเมตายาภิคะเวเจโตมุติยาเอเสวิตายาภพิตายาภุลิกตายาญาณิกตายาวุธุกตายาอนุทิตายาปาริจิตายา ສຸຊາມະຣັດຖາຍະອິເບເອກາທະຊັງຊາອິປະຕິກັງຂາອທ अनथथिसो हरना मेता जे तोय मुति अथि अवथिसो हरना मेता चे तोय मुती हथिथिषा भरना मे ताे तोय मुति कथिह कारे हि अनाथिसो हरना मे ता चे तोय मुति कथिहाि ओथिसो हरना मेता चे तोय मोतीि कथिह कारे हिथि भरना मे ताे तोय मुती पंचहाारे हि अनाथिसो हरना मेहता चे तोय मुती सताह हि ओथिसो भरना मेहता चे तोय मुती ทัศหกการะหิธิสาภารลาณาเมตตาเจโตมุติกกตหา กตะเมหิปัญจะหกาเรหิอนุทิโสภาลาาเมตตาเจโตมุตติสเพสตะเวราพิยปชานีคาสุเกตานังปริหัดันตุสเพสบานาอนเวราอวิยปชานีคาสุเกตานังปริหัดันตุสเพสภูตาเวราพิยปชานีคาสุเกตานังปริหัดันตุสเพสปุขระอาภเวริาเพิยาปชานีคาสุเกตานังปริหัดันตุติอิเมหิทัดปัญจะหกาเรหิอนุทิโสภาลาา เมตตาเจโตมุติกตะเมหิสัตตาภะกเรหิโอทิโสภานาเมตตาเจโตมุติสัพภา

การเดชทิสซาภารณณาเมตตาเจโตมุติสเพปุรัติมายะทิสซาญาสตาเวราพยาบชาณีคาสุขีตานังปะริหะรันตุสัพเพปชิมายะทิสซาญาสตาเวราพยาบชาณีคาสุขีตานังปะริหะรันตุสัพเพอุตารายะอริสซาญาสตาเวราพยาบชาณีคาสุขีตานังปะริหะรันตุสัพเพปตะขินายะทิสซาญาสตาเวราพยาบชาณีคาสุขีตานังปะริหานันตุสัพเพปุตตะติมายะอริสซาญาสตะ เอาเวลาพี่อระชานี่ค่ะสกิดตานังปริยารันตุสเพปปชิมาน ิหารันตุสัพเพปชิมายานุทิสายยะสตาอเวลาพยาปชาณิกาสุเกตานังปาริยารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายยะสตาอเวลาพยาปชาณิกาสุเกตานังปาริยารันตุสัพภะทกินายานุทิสายยะสตาอเวลาพยาปชาณิกาสุเกตานังปาริยารันตุสัพเพเหติมายาทิสายยะสตาอเวลาพยาปชาณิกาสุเกตานังปาริยารันตุสัพเพอุไรมายาทิสายยะสตาเวลาญาบชาณิกาสุเกตานังปาริยารันตุสัพเพปุระทิมายาทิสายะปานาเวลาพยาปชาณิกา สุขีตานังปาริหารันตูสพเพปชิมายะทิสัยยะปาณาเวลาพยาบชาณีคะสุขีตานังปาริหารันตูสพอุตรายะทิสัยยะปาณาเวลาพยาบชาณีคะสุขีตานังปาริหารันตูสพตะขินายะทิสัยยะปาณาเวลาพยาบชาณีคะสุขีตานังปาริหารันตูสพปุระทิมายะอนุทิสัยยะปาณาเวลาพยาบชาณีคะสุขีตานังปาริหารันตูสพเพปชิมายะ

बचानीका सुकेतानां परियारन्तो सखे उत्तराय दिशाय पुताविला भया बचनानीका सुकेतानां परियारन्तो सखे किनाय दिशाय पुताविला भया बचनानीका सुकेतानां परियारन्तो सखे पुरातिमाय अनतिसाय पुताविला भया बचनानीका सुकेतानां sape pasima ya anu disaya pu ta wela pia basa ni ka pareha sape utara ya anu disaya pu ta wela pia basa ni ka pareha sape takina ya anu disaya pu ta wela pia basa pareha rantu sape he di maya di saya pu ta wela pia pareha rantu sape ubare maya di saya pu ta wela pia pareha rantu Sape purati maya tisaya kukara welapia bacaanika suketa nang parea rantu, sape pachimaya tisaya kukara welapia bacaanika suketa nang parea rantu, sape utaraya tisaya kukara welapia bacaanika suketa nang parea rantu, sape dakinaia tisaya kukara welapia bacaanika suketa nang parea rantu, sape purati maya anuti saya kukara welapia bacaanika suketa nang parea rantu, sape pachimaya anuti saya kukara welapia bacaanika suketa nang sape utaraya anuti ya buka rawaเวลา pihak baca nikah suka tanang sape ta ki naya nitza ya buka rawaเวลา pihak baca nikah sape heti maya tisa ya buka rawaเวลา pihak baca nikah suka sape ubarimaya tisa pukara buka rawaเวลา pihak baca nikah suka sape ubarimaya tisa ya tapawa pariyabanaเวลา pihak baca nikah suka tanang pariyatanto sape ubarimaya tisa ya tapawa pariyabanaเวลา pihak baca sape utara desa ya kita bawa pada ya pada wilayah apa saja ini kasus kita nang pada lantau sampai ke naya di saya kita bawa pada ya pada wilayah apa saja ini kasus kita nang pada lantau sampai pura di maya ada di saya kita bawa pada ya pada wilayah apa saja ini kasus kita nang pada lantau sampai pasi maya ada di saya อัตตาภาวะปริยปนาเวลาพยาปัชานิคะสุขียตานังปริยารันโตสเพอุตตรายะอันุทิสายะอัตตาภาวะปริยปนาเวลาพยาปัชานิคะสุขียตานังปริยารันโตสเพทักินายะอันุทิสายะอัตตาภาวะปริยปนาเวลาพยาปัชานิคะสุขียตานังปริยารันโตสเพเหธิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยปนาเวลาพยาปัชานิคะสุขียตานังปริยารันโตสเพปุสตระอุปเดมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยปนาเวลาพยาปัชานิคะสุขียตานังปริยารันโตสเพภารุติมายะทิสายะอิทีอเวลา พยาผู้ชานิกาสุขีตานังปาริยัลันตุสัพะปัจฉิมายะทิสายะอิตยอเวลาพยาผู้ชานิกาสุขีตานังปาริยัลันตุสัพพะุรายะทิสายะอิตยอเวลาพยาผู้ชานิกาสุขีตานังปาริยัลันตุสัพะทขิณายะทิสายะอิตยอเวลาพยาผู้ชานิกาสุขีตานังปาริยัลันตุสัพะอุตปูรติมายะอนุทิสายะอิตยอเวลาพยาผู้ชานิกาสุขีตานังปาริยัลันตุสัพะปัจฉิมายะอนุทิสายะอิตีอเวลา Sapa utara ya anu disaya iti yo awela ya basa ni ka sekita na pale anan tu. Sapa kati taki na ya anu disaya iti yo awela ya basa ni ka sekita na pale anan tu. Sapa he ti ma ya ti saya iti yo awela Sapa upari Maya Tisaya Itiyo saya iti yo awela ya basa ni ka sekita na pale anan tu. Sapa pura ti ma ya ti saya puri sa awela ya basa ni ka sekita na pale puri sa awela ya basa ni ka sekita อุตรายาทุสายะปุริสาเวลาพยาบชานิคาสเิกอัตนาภาระลันโตสภะดักกินายะทิสายะปุริสาเวลาพยาบชานิคาสสิกอัตนาภาหะนันโตสเพปุระทิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาบชาณีคลาสสิกอัตนังปะระนันโตสเพปชิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาบชานิคาสสิกอัตนาภาหะนันโต sape utaraya anu disaya polisa wela pia besani ka sukietanang pariha lento sape takinaya anu disaya polisa wela pia besani ka sukietanang pariha lento sape heti ngaya disaya polisa wela pia besani ka sukietanang pariha sape uparai upari maya disaya polisa wela pia besani ka sukietanang pariha sape purati maya disaya ari ya wela pia besani ka sukietanang pariha lento sape paci maya disaya ari ya wela pia besani ka sukietanang pariha lento sape utaraya disaya อริยเวลาพยาประชานิคาสุขีตานังปารยาิยะนันตุสเพทะขีนยยายะทิสายอริยเวลาพยาประชานิคาสุขีตานังปาริยานันตุสเพปรุราเทมายะอนุทิสยัยอริยเวลาพยาประชานอาันนี้ค่ะ สุขียตานังปริหะลันโตสเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาเวราพิยาปะชาในกาสุขียตานังปริหะลันโตสเพอุตตรายะอนุทิสายอริยาเวราพิยาปวอัพญาปะชานิกาสุขียตานังปริหะลันโตสเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราพิยาปะชานิกาสุขียตานังปริหะลันโตสเพปเฮธิมายะทิสายะอริยาเวราพิยาปะชานิกาสุขียตานังปริหะลันโตสเพอุปรยมายะทิสายะอริยาเวลาพปุระิมายะทิสายยะอริเวรา ปัญญาปัานิคาสุขีตานังปริหาลันตุสเพปชิมายะทิสายะอนาริยาวิลาปยาปัานิคาสุขีตานังปริหาลันตุสเพอุตตรายะทิสายะอนาริยาวิลาปยาปัานิคาสุขีตานังปริหาลันตุ สัพเพทเขนายาธิสายานาริยาเวลาอภิยาปัานิขาสุขเถรตังปาริหะนันโตสัพเพปุรัติมายาอนุติสายานาริยาเวลาอภิยาปัานิขาสุขเถรตังปาริหะนันโตสัพเพปชิมายาอนุติสายานาริยาเวลาอภิยาปัานิขาสุขเถรตังปาริหะนันโตสัพเพอตรายาอนุติสายานาริยาเวลาอภิยาปัานิขาสุขเถรตังปาริหะนันโตสัพเพทเขนายาติสายา อนาริยาเวลาพยาปชานีคาสเกตตานังปารหิหะลันโตสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานีคาสเกตตานังปาริหะลันโตสัพเพอุปปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานีคาสเกตตานังปาริหะลันโตสัพเพปุรติมายะทิสายย,าาย,าายาะเทะะวเทะ เวลาพยาปชานีคาสุเกตา낭ปาริฮะลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปชานีคาสุเกตา낭ปาริฮะลันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาเวลาพยาปชานีคาสุเกตานังปาริหะลันตุสัพเพปทคินายะทิสายะเทวาเวลาพยาปชานีคาสุเกตานังปาริหะลันตุสัพเพปุระทิมายาลุดิสายะเทวาเวลาพยาปชานีคาสุเกตานังปาริหะลันตุสัพเพปชิมายาลุดิสายะเทวาเวลาพยาปชานีคาสุเกตานังปาริหะลันตุสัพเพอุตตรายะอนุดิสายะเอวาเวลาพยาปชานีคาสุเกต ตานังปริหะนันโตสัพเถรเขินายะนุติสายะเทวาวิลาวิยาบชานิคาสุเถตานังปริหะนันโตสัพเหติมายะทิสายะเทวาวิลาวิยาบชานิคาสุเถตานังปาริหะนันโตสัพเพอุปาริมายะ

Sebab apabila punya nikah sekitar enam สเพอุตารายาอนุติสายยามนุษา์เวลาพยาบาชานิคาสุขีตานังปะริยะลันตุสเพอตะขินายาอนุติสายยามนุษา์เวลาพยาบาชานิคาสุขีตานังปะริยะลันตุสเพเฮติมายาเทสัยยามนุษา์เวลาอพยาบาลชานิคาสุขีตานังปะริยะลันตุสเพอุปเรมายาเทสัยยามนุษา์เวลาพยาบาชานิคาสุขีตานังปะริยะลันตุสเพปูราเทมายาเทสัยยาวินิปัติก迦เวลาพยาบาชานิคาสุขีตานังปะริยะลันตุสเพปัจฉิมายาเทสัยยาวินิปัติ迦เวลาพยาบาลชานิคาสุขีตานังปะริยะ ke utara ya, tisa ya, wini patika wira-wira, wisa nika, suki Sape takina ia tisaya wini patika wila pia bacaanika suketa nang parihak lanto sape purate maia wini patika wila pia bacaanika suketa nang parihak lanto sape pacain maia wini patika utaraya wini patika wila pia bacaanika suketa nang parihak lanto sape takina wini patika wini patika wila suketa nang wini patika wila suketa nang wini patika wila suketa nang heti wini patika wila นิฆาสุเกตานังภริหะนตุตสเอุปริมายะทิสายามินิปติกาอวิลัพยาวาชานิฆาสุเกตานังภริหะลันตุติเอเมหิตาสหการเลหิติสาพารนาเมตาเจโตวิมุตติสเพสังสตานังปีละนังวัชชตวะอภีละนายะอุปค่าตัวัชชตวะอนุปาคา เปนะสันตาปังวัชเชตวะอสันตาเปนะปริยาทานางวัชเชตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวะอวิเหสายะสเพสัตาอเวริโนหนตุมาเวริโนสุขิโนหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาหนตุมาทุกขิตาตาติเมหิตะอัตถากาเลหิสเพสเตเมตายะเตติเมตัง เมตตาตังธรรมังเจตยะติติเจโตสภะพยาปาทะปะอริยุทธเนหิมุจจาติเตบิมุติเมตตาจะเจโตวิมุติจาติเมตตาเจโตมุติเมตตาพระมหาวิหารขภาวณานิธิตาสาธุ